นี่นะครับเอาน้ำมาส่งสวนป้าล้อมนะครับ
มาสีถ่ายให้
<laughs> เอา
นี่นะครับทุกคน
ว้าวผมไหม ว้าวเข้าได้ยินเลยโอ้
มาลองมาลองถึงแล้ว
ว้าวบ้า
ซาโค
บ้าว้าวหูละซับนะโอ้ ไม่สาโคงสาโค
ไปนะ
เห็นไหมฮะ เออเออ
เดียวเดียว
เออ
เจ็บเขาละเออหายเข้าไล่เข้า
ไปละ
หกน่ะ ไล่เข้าไป
เอาให้แม่
หายอยู่เนี่ยหายคนทั้งวันละ
ให้ก็เบาๆเลยก็โอ้
เออก็เว้านำที่ล่ะ
ไม่ไงให้เขาว้าวละ
เออหายหายแล้วก็เว้านำ
ให้
เอาว้าวอีกว้าวอีก
<laughs>
ให้ขุนหูนักบึงก็
เออ ถ่ายเอาสองตัวมันด้วยเออนั่นน่ะเห็นไหมนะสองตัวนั่นน่ะสามนะเห็นไหม มันวิ่งมาแล้ว
มันเงียบหัวมันเนี่ย
โอ้มันเนี่ย ระวังมันหอมแก้มคนเด้อ
ให้บอลลอนบ่ต่อยลงบอลลอนบ่ต่อยเนาะให้แล้ว อย่ามาให้
กี่เต๋อ
ฮะ
ให้เต๋อห้องว่ามาบานนะ
ไม่หยัง
ให้เต๋อห้องเหียนะวะ
ใช่นะ
โอ้ไก่อยู่เด้อนะ
เอาบ่ได้ใส่โตมา
บ่บ่ตัวหมานี่แหนี่บ่อันนี้นะเอาไปนี่ก่อนแล้วมันก็ไปบ้านมันนี่
เออ บ่ได้เอาใส่โตมาเอา
ฮะ
ต้องมี มีอีกวันหนึงใส่โตอยู่
เออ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 
ฮอต
เออแล้วลุงโอเราไม่ได้เอาละติลุงโอน่ะ ลุงโอตาตั้งให้เขาบ่
ต่างอยู่
ตั้งอยู่
เออถ้าวางอ่ะ
ติ
เอาติดงานรัชการไล่เนาะเอาอ่ะ
นั่นแล้ว
มีอยู่ก็มีต่ออยู่อันไส้ดุดนะไส้แข้งนะ
อืม เออ
อันนี้เอาไปต่อให้บ้านให้ว่ามือนั่นวะ
โอ้ยโต
มันบ่อุ้มนะ เอ้ยบ้า
บ้านสิบแบง
บ้านนี่ก็หุ่ม
บ้านสิบมัง
สิบมังขี้ บ้านบ่ต่อยนะ บ้านบ่ตุ้มนะเนาะ
อืม
อ้อมอ้อมฝั่งหน้าอีวนไปเข้าข้างไปข้างล่างเนาะ
เออเออติ
อืม
เออข้าสนั้นทุกคนหนาหึงบูนะขนาดนั้นเอามีแต่อันโตเออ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 เดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนค้ำมาได้
ถึง มี มีต่อไส้ไส้แข้งหุ่น
ค้ำมาได้กระแตมันเนาะ
อืม
แต่มันเพราะว่าน้ำไม่มีน้ำอาบแล้วน้ำนั่นก่อน
ในน้ำอาบ
เออไม่มีน้ำอาบ
หืม
ในน้ำตามนี่
ก็รอน้ำเนี่ย
<laughs>
มันไม่มีน้ำอาบแล้วบ้านสมบอนมันแห้งมาแล้ง
หาแต่เอาน้ำตรงเนี้ยกลับบ้าน
เห็นจะได้เห็นรถอบตไปเอาอยู่อุ้ยรถเนี่ย
เออ บ่ตัวเรามันนี่ใครปล่อยไหมเป็นสะไดหูแม่
เห็นรถอบตสั่งให้ไปตั้งให้ก่อน
ต่างบ่ต่างมาเหี่ยวนุ่งแล้วแล้วมันนี่เขาว่าเขาให้ครึ่งเดียวนึงจะเฮจะลิ้นหูบึ้ง
ไม่อยากให้ครึ่งเดียว
มันแนวว่าให้น้ำแล้วมันนี่ใจเขาปล่อยไหมยังไม่ปั่นเนี่ยเขาไปซ้อมอยู่มาให้ครึ่งรถทางอีตึมคงรถนั่นไหวว่าซะนี่จะเฮจะลิ้น
โอ้
บึ้ง
ตั้งมาหาตายครึ่งรถหนึ่ง
มันแนวตัวแล้วมันนี่ก็มีซีดกลับคืนไปเอาอีตึมได้หรอบ่ ว่าซะนั้นก็
ครึ่งรถกะเลียนมีซ้ำหั่งเท่านั้นเนี่ย
โอ้ตี
ครึ่งรถนะ
โอ้
มันมีหกหั่ง
อืม
หกขันดิดกระซำนี้หกหั่ง
โอ้ อืม ที่คนเต็มนะที่เรานายนำนี่อัน ที่ให้อันอันนานเอาพวกนู้นนี่ก็เราก็ให้โตออกมาเขาว่าอยู่บ้านมันมีผู้ใดมีแต่กี่ลำบากกระบวน
เขายังบ่นั่นวะ
แล้วก็ไอ้เปิดมาบ่เปิดนะมือเนี่ย
ตอนคุยเอาไปบ้านปะเมียวแล้วนะ
เออ
กลับมาเห็นเปิดเอาน้ำอีกนะ
เออตีค่อยเปิด
เดี๋ยวจะเห็นเหี่ยวหนึ่งวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็
บ่มาช่วยนี่นั้นเข้ามาอยู่แต่นายอยู่บ้านนะ แต่เดี๋ยวบอกว่าฉันสอยนะเนาะ ไอ้อันแมลงนี่
พอตีลงปังนะไม่เคยได้ลงเลยแต่เองอะ ลงปังนะแต่เองอะยูทูบไม่เคยได้ลงสักครั้งเลย
โอ้ยจะไปลงทำไมลงเดี๋ยวเดี๋ยวดัง
อยากให้ดังๆสักทีเถอะ
ไอ้โฮมนะลงแล้วไม่ดังสักที
แต่เองอะแต่ดังหรือเปล่าบอกคนอื่น
ลงตั้งเยอะลงไม่ดัง
ลงป้านแหละดังดี
เนาะ
<laughs> นนฮิโฮมไปให้ยังไปเปลี่ยนรถนะ ไปเว้าด้วยรับรองมึงคนเบิ้งไล่เลย นะเนี่ยออกไปหลายงวดแล้วเนาะไปเว้า
เนี่ยเอาไหนงวดละไม่เคยสักงวด
ก็เขาไปเบิ้งด้วยมีเลขยังเด้ มีเลขอะไรบ้างส่องนานๆหน่อยเขาไม่เห็นนะเอาส่องไกลๆเด้เขาไม่เห็นนะ บอกเขาแม่มีเลขยังเด้อุ้ย
ใบไม้
อะไรใบไม้
เก้าจับแปดเจ็ดจบ
เอาต่อจากใบไม้เห็นไหมยังเอาส่องเฮืองเด้เอาเขาเบิ้งบ่หันนะ ส่องเลขนะ นี่ครับเนาะ ไปบอกแม่
พูดดิ
กลับไปเว้าไหมล่ะ
งวดหน้ามันจะออกตรงนี้ภูมิก็พูดไปสิ
มันออกมันแล้ววิล่ะ
เออ
ไปเว้า
ว้าว โคสัพยะ
แทนเลยเฮิร์ตเนี่ย
เว้าแม่เอา
ว้าวก่อนดิ
ไปชี้ ไปชี้ก่อน ไปชี้ตัวเล็กนะ ชี้ฮึกตัวเร็วๆ ชี้ฮึกตัวขนาดแล้ววะ เก้า อย่าบัง เก้า เอานิ้วชี้เอาเข้าบึงไปเห็นนะ เก้าสอง แปดแปดสี่สาม เจ็ด ออกบ่
เก้า
ออกบ่เอายกมือไว้เด้ออกคัก
ค่ะ
<laughs> ขวา